วันนี้เราจะไปตะเวนหาของกินในเชียงใหม่ไปหาของอร่อยตัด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  ครับสวัสดีครับ เนี่ยคือท่าประจำเขา
เมนูอะไรอร่อย
กลับดีกว่าไป แซ่บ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 
นัว
นัวนัว alert alert โอเค
นัวนัว มึงให้มาแค่นี้นะมึงก็ให้กูแค่ฝาเดียว มีความเปรี้ยวมีความนัว
โคตรสดโคตรอร่อย
ลาเต้อาร์ตแชมป์ระดับโลกของเราจัดการแม่จ๋ามาให้
เหมือนได้อยู่ใกล้ๆเลยไม่กล้ากินเลย
ทำไมอ่ะ
กลัวแม่จ๋าจะหายไป
ไม่ชอบนะพูดถึงมุกดาแล้วไม่วายเหรอ
ของต้องห้ามพูดไม่ได้
พูดไม่ได้
ของรักของหวงใครให้พูดกัน มึงไม่เหมือนเดิมแล้วตั้งแต่เข้มยูโรโกฟิตคนดูถึงแสนหนึ่งมึงก็เปลี่ยนไปแล้วไม่เหมือนเดิมน้อยใจว่ะ